เปิดตัวมาอีกแล้วสำหรับค่ายรถจักรยานยนต์จากประเทศจีน อย่าง QJMotor ได้นำเสนอซูเปอร์ไบค์2รุ่น นั่นก็คือ SRK 921RR และ SRK 1000RC ที่ได้รับเทคโนโลยีจาก MV Agusta พร้อมขายภายในเดือนมกราคมนี้ เรียกได้ว่าไม่ยอมปล่อยให้มีช่องว่างเลยสำหรับค่ายรถจากประเทศจีน เมื่องาน EICMA Show เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้โชว์รถต้นแบบ QJMotor SRK 900RR จนแล้วเสร็จก็ได้กลายมาเป็น SRK 921RR และยังพ่วงมาด้วยรถระดับ 1000 ซีซีนั่นก็คือ SRK 1000RC อีกคัน เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับไบเกอร์ที่ชื่นชอบความเร็วแรง ขอเริ่มต้นที่สเปคเครื่องยนต์ของ SRK 921RR มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 921 ซีซี 4 สูบเรียง พละกำลัง 129 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ช่วงชักคูณกระบอกสูบ 73 คูณ 55 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 13 ต่อ 1 น้ำหนักตัวรถ 215 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน 16 ลิตร ระยะฐานล้อ 1,425 มิลลิเมตร ยางหน้า 120/70 ขอบ 17 ส่วนยางหลัง 190/50 ขอบ 17 โช้คอัพเป็นแบบเทเลสโคปิกหัวกลับ พร้อมติดตั้งกันสะบัด ระบบเบรกจัดเต็มด้วย Brembo พร้อมคาลิปเปอร์ 4 ลูกสูบ ติดตั้งระบบ ABS รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้เอามาจาก MV Agusta แต่ได้ออกแบบให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง มีปีก Winglet ติดเอาไว้ที่ด้านข้าง ส่วนท่อไอเสีย 3 ท่อ นั้นมีความคล้ายกับ MV Agusta ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดมาให้คุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Traction Control IMU 6 แกน จอแสดงผลสี 5 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ และยังมีกล้องหน้าติดตั้งมาให้จากโรงงาน ราคาวางจำหน่ายของ QJMotor SRK 921RR เริ่มต้นที่ 60,999 หยวน หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ 349,000 บาท ในส่วนของ QJMotor SRK 1000RC ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงจาก MV Agusta ขนาด 1,078 ซีซี พละกำลังสูงสุดที่ 144 แรงม้า แต่หากไปดูรถของ MV Agusta F4 ที่เป็นเครื่องเดียวกันแล้ว แต่สามารถทำแรงม้าได้ที่ 190 แรงม้า หรือแม้แต่ตัว Blue Tail 1078 RR ก็ยังสามารถทำได้ 147 ตัว และแรงบิดสูงสุด 112 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีด พร้อมควิกชิฟเตอร์ น้ำหนักตัวรถถือว่าทำได้เบา มีน้ำหนักอยู่ที่ 198 กิโลกรัม ถังน้ำมันความจุขนาด 19 ลิตร เฟรมเป็นแบบ Trellis 2 มีส่วนผสมของเหล็กและอลูมิเนียม สวิงอาร์มแขนเดี่ยว โช้คอัพเป็นโช้คหัวกลับ ขณะที่ชุดเบรกก็ยังใช้ของ Brembo ส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่าง ABS และ Traction Control ก็ใส่มาให้ด้วยเช่นกัน ส่วนราคาทางเรายังไม่มีข้อมูลครับ หากมีข้อมูลจะรีบมานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันครับ